เทมทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาละไหนใคร ใคร ใคร
ไม่ไม่
ฮะอีนางนี่ใช่ไหม
ไม่ผมไม่
แล้วลูกอ่ะ หมายความว่าไงฮะ ไหนมีฉันคนเดียว
แป๊บแป๊บนึงผม ไม่ได้ บอกแล้ว
มีลูกกับมันไหมมีลูกกับมันไหมมีลูกกับมันไหม มีลูกกับมันไหม
มีหลานด้วย
ฮะ นี่
ดูเองแล้วกัน ว่า
โอ้โห
ฉันขยันขนาดไหน
โอ้โห โอ้
เดี๋ยว ฉันบอกไงอยู่กับแกฉันเจ็บโต๊ด
นี่นี่คือนี่ลูก
เมื่อกี้คนเรามีมองกล้องเลย
นี่ลูกนี่ลูกหมดเลยเหรอ
ลูกสองคน
ไล่ฟุกอ่ะ
หัวฉัน ต้องมีลูกออกมาเป็นหงหยกมีแฟนเป็นทอมพี่นันลูกคนหนึ่งเป็นถังเบียร์มีแฟนผู้ชาย
ฉันฉันต้องเป็นหนึ่ง ฉันไม่ยอมจริงๆฉันไม่ยอม
นี่ได้มากันมาตั้งแต่อังกฤษหรือเปล่าเนี่ย อังกฤษป่ะเนี่ย
ฉันจะยอมนอกจากนี่เป็นน้อยถ้างั้นฉันไม่ยอม ดูลูกลูกอาจจะน่ารักขนาดนี้
keep character กันสุดเลย
กูเริ่มสอนมาดี
เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้
พ่อกับแม่
เป็นช่วยพี่ถังด้วย
อ้าวพี่อันนี้อันนี้พี่
ใคร
ใช่ไหม
เป็นเป็นหลวงบอกมาเลย
อันนี้คือ exercise acting ใช่ไหม
ใช่
เราเป็นลูกเราเป็นลูกของพี่กับพี่เหินฟ้า อะไรเนี่ย
มีลูกออกมาเป็นพี่ตอง
หมดนี้เลยจ้า
พี่เบล
หมดนี้เลยเราไปที่อ่ะ
เอาตองไปทิ้ง ลูกพี่หุ่นโต
ไม่เน่เน่มา
มุกเป็นชู้กับพี่ถังด้วย
เฮ้ยจะเป็นชู้ได้ยังไงอายุเท่ากัน
ก็ชีวิตมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่
เฮ้ยเยาวชน
ผมโดนทุเรศ
เยอะเยอะ
ไม่รู้ฉันให้ฉันให้ฉันให้เยนี่อาทิตย์ละสองวันนอกนั้นห้าวัน
วันวันธรรมดา
ไอตองใช่ป่ะเหินฟ้าเก็บมาเลี้ยงใช่ป่ะแล้วเนเน่อะ แล้วนี่นะ
แกใครใครใครคิดบทบอก
รู้ว่ามีสาระ
เนเนเน่ถือเนเน่ ถือฉลอมเข้ามาอยู่ในบ้านเหินฟ้าแล้วก็เลยได้กับไอตองสุดท้ายตอนจบเนเน่เป็นเจ้าของบ้านคุณคุณไหม
คนละคนบ้านจอ นี่นี่เป็นชายน้อย
ไอ้นี่ตัวคิดบทมั้ยเนี่ย
แกเป็นสามีฉันนะ
ก่อน
อืมพ่อ
หนูเริ่มจากพี่แนนเรียกแม่
ไอ้ฟุกเป็นพ่อเขาเหรอหรือพี่เต้ยเป็นพ่อ
นี่คือจะโยงว่าชู้จริงๆเหรอเนี่ย
เป็นแม่เป็นพ่อ
เรื่องเกิดจากเนเน่เลยพูดเลย
เนี่ย เนี่ย
มันเป็นละครที่เราจะทำขึ้นมาได้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมียในสมรสตามกฎหมายอยู่นี่
อ้าว
เนี่ยชู้
ใครเป็นแม่แก
ทำกันเองเลยทำกันเอง
แม่แม่เรา
อ้าวนี่เมียน้อยพ่อเหรอ
แกไม่มีแกเป็นแกเป็นแกเป็นสามีฉันไงแกไม่มีพ่อแม่
ฉันไม่มีครอบครัวฉันเข้ามาในครอบครัวแก ก็
แล้วดูลูกแต่ละคนออกมา
สังเกตนะคือปากรักอ่ะเป็นครอบครัวหลักปากรักไปอ่ะมา
เพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ
มาแต่งงานด้วย
เพราะเราได้กันลูกเลยไม่เต็มอย่างนี้ไง
ใช่ไงใช่ต้องบอกเราบอกทุกคนว่าถังเบียร์ก็เป็นลูกเราเท่านั้น
ไอ้งงงงอันเนี้ย
อันเนี้ย
มันเปลี่ยนทางไหนวะ
ตามตามกฎหมาย
นี่
ตามกฎหมาย
แล้วเนี่ย
มันคือจินตนาการ
เจรู้ป่ะแล้วถ้าครูอู๋อ่ะครูอยู่ตรงเนี้ยครูจะพูดว่าหนูว่างเหรอลูก
เปลี่ยนก่อนตามกฎหมายอันเนี้ยชู้ชู้
แต่จริงๆเนี่ยจะถามว่าเราว่าขนาดที่มานั่งเอาแฟนนั่งจินตนาการ
ปริม
แฟนปีพี่
ปริม
เป็นเป็นเป็น
เอามาด้วยเอามาด้วยพี่หมอพี่หมอมาให้หมด
พี่ต้นไหนพี่ต้น
พี่ริวพี่เอ
พี่หมอพี่หมอ
ใส่หมดใส่หมดใส่หมด
มีลูกมาเป็นอย่างเงี้ยลูกเลยเป็น
เออมีลูกมาเป็นพี่เอ
แม่พี่เอเป็นพ่อพี่เอเป็นพ่อ
นี่ไงพ่อพ่อ
พ่อของบีมกับเบล
พี่เอกับลิซ่าป่ะ
เออ
พี่แมงปอใหญ่ดิ
แกให้ฉันมีครอบครัวบ้างได้ป่ะให้พี่ต้นเป็นพ่อฉัน
คือฉันไม่ขัดอะไรหรอกแต่ฉันเป็นชู้เนี่ยฉันรับไม่ได้
พี่ต้นเอ้ยพี่ต้นกับพี่เอเป็นพ่อแม่ฉัน
พี่แมงปอไง
เอาใหม่
พี่
ใหม่ไหม
พี่ต้นเป็นแม่พี่เอเป็นพ่อ
โยโยเส้นโยอยู่นี่เส้นโยสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นี่ไงออกมาเป็นเบลออกมาเป็นเบลบีมไม่ได้ออกมาเป็นเบลออกมาเป็นเบล
นี่คือ exercise acting ใช่ไหมเนี่ยแกเป็นลูกพี่ริว
ที่บทละครเนี่ย
ฉันไม่รู้พี่ริวกับใครอ่ะ
พี่แมงปอพี่ริว
พี่ริวพี่ต้น
พี่ริวกับพี่ต้นก็ได้ให้พี่พี่ต้นเป็นพ่อพี่ริวเป็นแม่
พี่ริวเป็นพ่อ
พี่ริวพี่ต้นพี่ริวปั้นเหนือปั้นใครออกมา
เขียนเลย
ฉันว่าพี่ต้นคนด่าอยู่ตอนเนี้ยเอาพี่ต้น
เขียนเร็ว
เนอะเนอะ
เขียนเขียนเขียน
พี่ต้นกับพี่ริว
พี่ต้นเป็นพ่อพี่ริวเป็นแม่
ไม่จริงๆแล้วอ่ะพี่ต้นอ่ะพี่ต้นพี่ต้นเป็นป๊าป๊าพี่ริวเป็นคุณพ่อเก็บเก็บฉันมาเลี้ยง
อ๋อ
สองคนเนี้ยเขารักกัน
แล้วแล้วแล้วแมงปอแมงปอ
พี่ต้นเป็นป๊าป๊าพี่ริวเป็นคุณพ่อ
อย่าเขียนปากกา
เขียนไปด้วยเขียนไปด้วย เขียน
เหมือนในเรื่องกรีอ่ะพ่อพ่อของเลเชล
อ๋อมีมี
ระวังโต๊ะกระดาษรองค่ะ
ไปเขียนที่อื่นไปเขียนที่อื่น
เพื่อนลงเพื่อน
ก็อะไรไปเขียนที่อื่น
มีกระดาษรองค่ะ
ยายพี่หนูเขียนมาเพื่อนแล้วพี่
พื้นพื้นเลยพื้นเลย
เฮ้ยทำไมทุกคนจริงจังใหญ่มากเลยอะ
ไปเขาจำเนื้อเพลงกันดีกว่าไหม
แล้วฝากหน่อย
ป้าหิวแล้วเนี่ย นี่ของใครเนี่ย
ฉันเลยฉันเลยคลอดออกมาฉันเลยเรียกฉันเลยสับสนว่าใครเป็นพ่อฉัน
หนังไทยอ่ะตามหนังไทยอ่ะเมียจริงๆอ่ะจะมีลูกน้อยถ้าเมียน้อยจะมีลูกเยอะ
ไม่เอา บอกว่า
มาก่อนไงมาก่อนไงแต่ไปแย่งกันเองไปแย่งกันเอง
เขียนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์มาเคลียร์ขยะกันด้วยลูก
แย่งกันเอง